เณรน้อยผู้มีบุญบารมี
การละครั้งหนึ่งมีเรื่องเล่าต่อๆกันมา ว่ามีเณรน้อยนามชื่อบุญบุญ ผู้ที่ใฝ่ธรรมะมาตั้งแต่เกิด มีวิชาคาถาอาคมแกร่งกล้า และเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ไม่ว่าจะมีผีร้ายที่ไหนชาวบ้านมักจะเชิญ เณรน้อยบุญบุญไปปราบ ไม่ว่าจะเป็นผีตานีผีกระสือผีปอบแดร็กคูล่าผีน้อยใหญ่ เณรน้อยบุญบุญมักจะให้ธรรมะ แก่พวกผีร้ายให้สงบสติอารมณ์ จนเหล่าผีร้ายซึ้งในพระธรรม จึงขอติดตามเณรน้อยบุญบุญไปทุกที่ ชื่อเสียงของเณรน้อยบุญบุญโด่งดัง จึงทำให้มีผู้คนมากมาย มาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์เผื่อจะได้มีคาถาอาคมแกร่งกล้า แต่เณรน้อยกลับบอกว่าไม่มีคาถาอาคมอะไรหรอก มีแค่ความเมตตาซื่อสัตย์กตัญญู นี่แหละคือวิชาของเณรเอง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ
โลกของน้าผี
วันหนึ่งตันตันและนานาได้พลัดหลงไปในดินแดน ของน้าผีมันน่ากลัวมาก น้าผีมีแต่โครงกระดูกเหมือนมีชีวิต ขยับตัวได้พูดได้เหมือนคนเลย น้าผีบอกว่ายินดีต้อนรับ สู่ป่าช้าเมืองกระดูกมีชีวิต ตันตันและนานาได้แต่ยืนมองตัวแข็ง แต่ละตัวน่าเกลียดน่ากลัวมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ เหลือแต่โครงกระดูกรูปร่างแตกต่างกันไป เหล่าน้าผีที่น่ากลัวแต่กลับจิตใจดี และรักเด็กๆ น้าผีบอกตันตันและนานาว่าไม่ต้องกลัว ที่นี่ผีทุกตัวไม่ทำร้ายมนุษย์ ตันตันและนานาก็เลยหายกลัว ดูผีทุกตัวน่ารักมาก เลยหยอกกันเป็นเหมือนเพื่อน ตันตันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา นี่เราฝันไปใช่ไหม ตันตันก็เลยนอนคิดมันจะมีจริงไหม โลกของน้าผีและกระดูกมีชีวิต แล้วคุณคิดว่ามีไหม
เด็กดีจะได้เที่ยวสวรรค์
ในหนึ่งปีเหล่านางฟ้าทั้งหลาย จะมาคัดเลือกเด็กที่เป็นเด็กดี ไม่ดื้อเชื่อฟังพ่อแม่ เด็กๆก็ต่างทำความดีไม่รังเกผู้อื่น มีความเคารพต่อผู้ใหญ่ไม่ดื้อ เด็กเหล่านั้นจะอธิษฐาน ให้นางฟ้าลงมารับตนขึ้นไปเที่ยวบนสวรรค์ เด็กๆทุกคนต่างทำความดี เพื่อจะได้ไปเที่ยวบนสวรรค์ ถึงเวลาก็จะมีนางฟ้ามารับเด็กๆ ที่ถูกคัดเลือกแล้ว นางฟ้าพาเด็กๆขึ้นไปบนสวรรค์แล้ว เด็กๆดีใจมากเลยเมืองสวรรค์สวยมาก มีก้อนเมฆสีทองรออยู่บนอากาศ ไกลออกไปสุดลูกหูลูกตามันสวยมาก มีลมเย็นๆพัดเบาๆอากาศที่บริสุทธิ์ เด็กๆทุกคนต่างชอบใจ เด็กๆสัญญากับนางฟ้าว่า จะเป็นเด็กดีอีกต่อไปจะได้ขึ้นมาบนสวรรค์อีก และแล้วเด็กๆทุกคนก็โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีสืบต่อไป
น้ำผึ้งของรักเจ้าหมี
แม่หมีผู้รักลูกดั่งดวงใจ ลูกอยากได้อะไรแม่ก็จะหามาให้ วันนี้ลูกหมีบอกว่าอยากกินอะไรที่หวานหวาน แม่หมีบอกว่าได้เลยลูกรัก เดี๋ยวแม่จะไปหามาให้ลูกกินเอง แม่หมีเลยออกไปเก็บน้ำผึ้ง หวังเอามาให้ลูกกิน เหล่าผึ้งทั้งหลายก็ร่วมกันปกป้องรังของมัน รวมกันต่อยแม่หมีแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ผึ้งทั้งหลายเลยได้แต่มอง แม่หมีเลยได้น้ำผึ้งกลับมาให้ลูกหมี ลูกหมีดีใจมากเลยชิมดู นี่มันเป็นน้ำหวานที่อร่อยมาก ลูกหมีกินอย่างอร่อย บอกแม่ว่าชอบมากเลย แม่หมีเห็นลูกชอบแม่หมีก็ดีใจ และมีความสุข ผึ้งทั้งหลายได้แต่บินมอง ด้วยสายตาเศร้าๆที่รังของพวกมันถูกกิน หลังจากนั้นผึ้งทั้งหลายก็เลยอพยพ ไปหาที่ทำรังใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ไดโนเสาร์เพื่อนรัก
มีสองพี่น้องเจอหลุมอะไรสักอย่าง สองพี่น้องสงสัยจึงเข้าไปดูใกล้ๆ ว่ามันคือหลุมอะไร
โอ้โห นี่มันมีแต่จระเข้ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันคือไดโนเสาร์ตัวจริงๆเลยเหรอ มีไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย นี่เราฝันไปหรือเปล่า
และแล้วทั้งสองก็ตกลงไปในหลุม นี่คือหลุมทะลุมิติบนโลกไดโนเสาร์
นี่ข้าขี่เจ้าได้ไหมครับ
ขึ้นมาเลยไอ้หนูขึ้นมาอยู่บนหลังคา แล้วจับให้แน่นๆเลยนะ
ส่วนหนูขอขึ้นบนหัวได้ไหม จะได้มองเห็นให้ทั่วๆค่ะ
ตามสบายเลย
แล้วทั้งสองก็ขี่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์พาทั้งสองคน เที่ยวในอาณาจักรล้านปี สนุกมากและได้เจอไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ มีเพื่อนๆที่หลุดมาจากหลุมมิติเหมือนกัน พวกเด็กๆขี่ไดโนเสาร์เที่ยวอย่างมีความสุข
นางเงือกตามหารักแท้
มีเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งในทะเลอันไกลพ้น อีนางเงือกอยู่ฝูงหนึ่ง ได้ขอพรจากเจ้าทะเล ว่าอยากเดินได้เหมือนมนุษย์
ข้าจะให้พรแก่พวกเจ้าผู้ใดเจอรักแท้จากมนุษย์ ผู้นั้นจะได้มีขาเดินได้เหมือนมนุษย์
เมื่อเจ้าแห่งทะเลให้พรแล้ว เหล่านางเงือกทั้งหลาย ก็ต่างรอคอยรักแท้จากมนุษย์ และหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีมนุษย์มายังเกาะแห่งนี้ รอรุ่นสู่รุ่นจนกลายเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมา อยู่มาวันหนึ่งมีนางเงือกตัวหนึ่ง ได้พบเจอเรือที่พลับหลงมาติดเกาะ นางเข้าไปดูเจอผู้ชายคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ จึงรักษาให้ชายคนนั้นจนหายดี แล้วความรักของทั้งสองคนก็เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อรักแท้เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว หางของนางเงือกเริ่มกลายเป็นขาคน พรของนางเงือกจึงกลายเป็นจริง เจ้าหนอนตัวน้อยขี้สงสัยขี้ถาม ถามได้ถามดีถามทุกวี่ทุกวัน
แม่แม่ เป็นอย่างเฮาต้องกินใบไม้ใบหญ้าต่อยครับ
เฮากินเพื่อฮื้ออิ่มท้องฮื้อมีแหง
แต่มันบ่ลำนะครับ
เฮากินเพื่ออยู่บ่อเม่นอยู่เพื่อกิน เข้าใจก่อลำก่อกินบ่อลำก่อกิน
เป็นอย่างเฮาต้องอู้เหนือตวย
เพราะว่าเฮาอยู่ตางบนสุดของต้นไม้หมู่เฮาก่อเลยอู้เหนือเจ้า เกิดเป็นหนอนมันลำบากนะเพราะตัวอ่อนแอ ต้องคอยหลบศัตรูอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะศัตรูของเราอย่างเช่นนกตัวต่อและกบด้วยนะ เราต้องใช้ชีวิตหลบหลบซ่อนซ่อนให้ตัวรอดจากภัยอันตรายและศัตรูจนกว่าจะเป็นดักแด้แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อบินได้นั่นแหละวงจรชีวิตของเรา
กดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ
การละครั้งหนึ่งมีเมืองเมืองหนึ่ง เจริญมากชาวเมืองอยู่กันอย่างผาสุกแหล่งน้ำเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญที่สุดของเมืองเมืองนี้ มีอยู่วันหนึ่งชาวประมงของเมืองนี้ ได้นำปลาเอเลี่ยนมาขยายพันธุ์ ปลาเหล่านั้นมีชื่อว่าปาท่องโก๋หลังดำ มันขยายพันธุ์ไวมาก มันไล่กินปลาเล็กปลาน้อย ที่มีอยู่ตามธรรมชาติดั้งเดิมจนหมดสิ้น ปาท่องโก๋หลังดำไล่ล่ากินทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ในแม่น้ำของเมืองเมืองนี้จนหมด ปาท่องโก๋หลังดำยึดครองพื้นที่ในแม่น้ำทั้งหมด จนเมืองเมืองนี้ไปที่ไหนก็มีแต่ปาท่องโก๋หลังดำ ชาวประมงก็โทษเจ้าเมืองเจ้าเมืองก็ว่า เป็นความผิดของชาวประมง โทษกันไปโทษกันมา สุดท้ายเป็นกรรมของชาวเมือง ชาวเมืองทนไม่ไหวเลยอพยพออกจากเมืองนี้ไป เมืองจึงกลายเป็นเมืองร้างแบบนี้ กดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ โลกในอนาคตไม่นานต่อจากนี้ มนุษย์เรามีวิวัฒนาการในการพัฒนา มนุษย์มีความคิดและค้นคว้า พัฒนาอยู่เสมอในการสร้างหุ่นยนต์ AI พัฒนาหุ่นยนต์ AI ให้มีความรู้สึก มีความคิดใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ทั่วๆไป มนุษย์กับหุ่นยนต์ AI สามารถใช้ชีวิตร่วมกัน และมนุษย์สนุกกับการใช้เทคโนโลยี AI ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ล้วนใช้แต่ AI ในการดำเนินความสะดวกสบาย อยากได้อะไรหรือจะทำอะไร ก็สามารถออกคำสั่งหุ่นยนต์ AI ทำแทนได้ หุ่นยนต์ AI จึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ กดไลค์และติดตามด้วยค่ะ
เออ เออ ข้ามีนามว่าโจเซฟ ข้าก็มีอาชีพเป็นชาวสวนชาวนา แต่ข้าชอบสุดๆคือเลี้ยงไก่ พวกเจ้าดูสิไก่ของข้าสิ มันช่างงดงามอะไรขนาดนี้มันช่างสวยสุดๆ ดูสิปากหงอนขุนดกมันช่างเป็นไก่วิเศษจริงๆ มีอยู่วันหนึ่งข้าได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า ตรงเล้าไก่ของข้า
โอ้พระเจ้าโจเซฟวิ่งไปช่วยไก่ออกมา ได้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนไม่รอด ไก่ที่รักของโจเซฟ มันกลายเป็นไก่ย่างฟ้าผ่าไปซะแล้ว โจเซฟลองกินดูโอ้พระเจ้า นี่มันอะไรนี่มันช่างอร่อยสุดๆเลยเจ้าจอร์จ หลังจากโจเซฟกินไก่เสร็จ เริ่มมีอาการแปลกๆ คุณเชื่อหรือไม่ว่า สุดท้ายแล้วโจเซฟกลายเป็นไก่แบบนี้เลย ฝากกดไลค์กดติดตาม และเป็นกำลังใจด้วยค่ะ